สวัสดีค่ะใบตองกินไปตามใจเรามาอีกแล้วนะคะ ใบตองจะมาพาทุกคนทำแกงคั่วหัวปลีนะคะ หัวปลีนอกจากจะแกงเลียงได้ก็ยังแกงคั่วได้อีกนะคะ หัวปลีหั่นแช่น้ำไว้ค่ะแช่น้ำเกลือกับน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีตัวปลาย่างค่ะแกงคั่วหัวปลีใส่ปลาย่างนะคะ มีปลาย่างที่แกะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแช่น้ำให้นิ่มแกะไว้แล้วก็มีพริกแกงเผ็ดนะคะ แล้วก็มีกะทิค่ะเดี๋ยวใบตองจะเอาปลาย่างกับพริกแกง ไปตำด้วยกันนะคะ เอาพริกแกง ตำกับปลาย่างนะคะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะพอให้เหลือมีชิ้นปลาอยู่บ้างนะคะ ตำเลยค่ะ พริกแกงที่ตำใส่กับปลาย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะก็จะเห็นมี ตัวของ ปลาย่างที่ยังไม่ค่อยละเอียดอยู่บ้างนะคะ แค่นี้ละค่ะเสร็จแล้วเราไปปรุงแกงกันเลยจ้าง่ายๆนะคะ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปส่วนหนึ่งค่ะประมาณสัก2 ทัพพีนะคะ แล้วก็คนให้กะทิเดือดค่ะ พอกะทิเดือดแล้วใส่เครื่องแกงกับปลาย่างที่เราโขลกไว้เลยค่ะ แล้วก็ ผัดผัดกับกะทิให้หอมนะคะ ผัดกับกะทิให้หอมค่ะเดี๋ยวเราค่อยใส่หางกะทินะคะ ผัดแค่ให้เครื่องแกงสุกนะคะไม่ต้องรอให้แตกมันนะคะเพราะเราใช้ทำเป็นแกงคั่วนะคะไม่ใช่ทำแกงเผ็ดนะคะ แกงคั่วต้องน้ำแกงต้องไม่แตกมันนะคะทีนี้ก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยค่ะ พอใส่หัวกะทิเข้มข้นลงไปแล้วนะคะเราจะเติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดนิดนึงค่ะเพื่อที่จะทำเป็นให้มันเป็นหางกะทินะคะให้น้ำแกงใสขึ้นนิดนึงค่ะ ใส่ไปแล้วรอให้เดือดนะคะ หลังจากเติมหางกะทิแล้วปล่อยน้ำแกงเดือดมาสัก5 นาทีทีนี้ก็ปรุงเลยนะคะปรุงด้วยผงปรุงรสค่ะ ก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ อย่าเพิ่งเติมความเค็มนะคะเพราะว่าผงปรุงรส ก็จะมีรสเค็มมากเลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ พอเติมผง ปรุงรสแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆชิมได้เลยค่ะ ถ้าชิมแล้วไม่เค็มนะคะให้ใส่เกลือนะคะ อย่าใส่น้ำปลานะคะเดี๋ยวจะเหม็นคาวค่ะ ใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะ ปรุงรสตามใจเราเลยค่ะใส่ผงปรุงรสกับเกลือนะคะ ชิมค่ะ พอชิมเสร็จแล้วได้รสชาติแล้วก็เอาหัวปลีมาใส่นะคะ หัวปลีที่เอาขึ้นจากน้ำแล้วนะคะ เอาใส่หัวปลีใส่แล้วกดให้จมน้ำนะคะ กดให้จมน้ำเลยค่ะแล้วก็หาฝามาปิดนะคะเพื่อที่หัวปลี จะได้ไม่ดำนะคะ หาฝามาปิดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงนะคะ ปล่อยให้เดือดสัก5นาทีค่ะ ปล่อยให้เดือด5นาทีปิดฝาไว้นะคะเสร็จแล้วมาเปิดดูกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ หัวปลีสุกไม่ยากค่ะ แกงคั่วหัวปลีใส่ปลาย่างนะคะง่ายๆเลยค่ะเป็นเมนูที่สมัยก่อนนี้ ยายนะคะแกงให้ใบตองกินประจำเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะชิมรสตามใจชอบก็ออกเค็มนิดๆออกหวานกะทิค่ะ ปรุงก็ง่ายๆนะคะ ใบตองฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปทำอาหารของใบตองด้วยนะคะขอบคุณนะคะส่วนในส่วนของส่วนผสม ใบตองจะเขียนไว้ตรงคำอธิบายที่ใต้คลิปนะคะพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟนะคะ แกงคั่วหัวปลีใส่ปลาย่างค่ะ ก็ยังเห็นมีชิ้นของปลาย่างนะคะ อยู่บ้าง เครื่องปรุงง่ายๆแบบนี้ค่ะจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะบางบ้านเนี่ยเขาก็จะใส่ชะอมค่ะ ใส่ชะอมได้นะคะแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะแต่ว่าใบตองเนี่ยไม่ชอบกินชะอมเลยก็เลยไม่ใส่นะคะที่บ้านจะแกงแค่นี้ค่ะง่ายๆนะคะถ้าเพื่อนๆเบื่อแกงเลียงหัวปลีเปลี่ยนมาเป็นแกงคั่วหัวปลีบ้างลองดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ใบตองด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคลิปทำอาหารมื้อหน้านะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ